ท <onz> <etus> ิงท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 ิงสวัสดีครับพฒนาบุญส <immt> ่วนบุไว้พระวันนี้บัพระนะครับนะคนาบุทุกท่านทุกคนสวสดีค่ะสวัสดีค่ะ

ไปบูชาคุณพระพุทธเจ้าพรดามานดาคุบาจัดมังกรปรอของคู่ันยวทมาถวายอเป็นสิริมงคลจะหลุด้านเด้อทำกันไท้สำเรรรวงดีๆเดินเจริญลุงเรื่องนะครับโดยชิ้นโดยทำตั้งโดดตั้งทมดีนะครับได้ครูกันเด้อสำเร็จทุกจงทุยางติดต่างใจดีไม้ป้องไว้คอยสำเพชรรวงรวงโดยควา่มเจริญลุงเรื่องโดยเร็วจากพันกันทีฮะฟัง อ่ตัวเดิมปูอ่ามาหลยเปูอ่ะหนสมาเลยอืเจ็บปะหรอไปเปล่าหอ อิมีนาสักะเรนาพุทธังอภิปุชยามะอิมีนาสักะเรนะธรรมังอภิปุชยามะอิมีนาสักะเรนะสังฆังอภิปุชยามะอารังสัมมาสัมพุทโตปะคะวาพุทังปะคะวันตังอภิวาติมิ สาวกตัวพะกวะตธรรมทั้งมังนมาสามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆัญญามณมายังพันเตวิสุวิสุรัคานาธาญา rani nasahapancasshi ja Puttiyaป mayangพันteung wisunglahkanaayaaran nasahapancas ni ja la mayangพte wis wisunglahkanathaya Bisarani rasa hapan casira niaca ha Nak muda sa pakawatu arahato sama sang buddha sa Nak arahato sama sang buddha sa Nak arahato sama sang okay, พุทธังสารนังคจชามิธรรมังสารนังคจชามิสังฆังสารนังคจชามิตุติยัมีพุทธังสารนังคจชามิตุติยัมีธรรมังสารนังคจชามิตุติยัมีสังฆังสารนังคจชามิตัดิยัมีพุทธังสารนังคจชามิ ตาติยมปิธรรมังสารังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสารังคัจฉามิปานาติปตาเวระมณีสิกขาปัทังสสมาธิยามิอจินทานาเวระมณีสิกขาปัทังสสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารา เวรมานิสิกขาปัทังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวรมานิสิกขาปัทังสัมมาทิยามิสุราเมิเรยมัจจาปมาตถานาเวรมานิสิกขาปัทังสัมมาทิยามิ อิมานิปัญจสิกขาประธานนิสมาธิามิอิมานิปัญจสิกขาประธานนิสมาธิามิอิมานิปัญจสิกขาประธานิสมาธิามิอามะพันเตสีเรานะสุขติยันติสีเรานะาพ,านานพุทธยันติตาสมาสีรังวิโสเทอ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณะสัมปันโนสุขะโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสัตถมัสสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะคะโตภะคะวะธัตถโมสันทิติโกอาคาติโก เอหิปัสสิโกอปานาหิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคะนิอัตถาปุริสาปุการะเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปะหู yo kaayo Ancar kar yo, yo Anutara punya getang roka saatil ตาหงสาหัตสามปิณิมิตาสาวุทันตงคิเมฆารังอุทิตาโคราสาสนามารังทานาทิธรรมมาวิธินาจิตาวุนิโทตันเตชะสาวตุเตสยามังคารานี มาราติรกามาพิยุจิตาสัพพารัติงตาวากามาคามัตถายังขันติสุทันตาวิธินาชิตาวามุนินโรตันเตชะสาพวตุเตชะยามังคารานี นาราคิริงคัจววารังอาติตตะพูตังทาวคิจกรรมสานีวาสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตาวามุนินทุเตชะสภาวตุเตชยามังคารานี อุขิตาคาดขามติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลาวันตังอิทีพิสังขตมโนจิตาวามุนิโตตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคารานิ กาตาวานะกาธรรมทารังอีวากัพินิยจินใาตุทาวาจันังจันกายมัจเจสันเตนโสมวิทินาจิตตวามุนินโตตันเตจะสาบวัตุเตชัยมังคารานี สัจจังวิหายาติสัจจกวาทะเกตุวาทาภิโรปิตามานังอาทิอันทาภูตังปัญญาปฏิปัจฉริโตทิ่เวะมุนินโรตันเตจัสาภาวะตุเตชสียมังคารานิ นันโทบานันตาพุจทกังวิป ah ุทังม่เหติปุตเตนะเถระพุทธเถนะธรรมะปยันโตอิทุปเทสวิธินาสิตาวะมุนินโทตันเตจัสาภวตุติเสยมังคารานี

เอตาปิพุทธชยมังคาราทัตถาทายวาจโนทินาทินสารเตมาตันทิเหติตาวานิเกวิวิธานิจุปัตตาวานิโมขังสุขังอธิคาเมยานารส a พั n โย มหาการุณิกนาโทหิตายาสัพพานินนกอเรตาวาปารมีสัพพะโตตัมโหติโมุตมังเอเตนะสตาวัตเชนหุนตุเตชยมังภารังชยันโตโพธิามูนเดสักกายานังนันทิวัตโนเอวังตาวังวิชัย

ปาตังสุหทีตังสุขโนสุโมโหตุตัสุยิปทังกระมาจาลิสุปะทาคีนาตายะตรมมังวาสะตรมมังปาทาคีนาปะทาคีนังมโนกรมมังปะนิทิเตปาทาคีนาปาทาคีนานิกาตวานาราพันตังเท ปาทักขีเนผวันต <es it> <France> ุสามังคารังรักขันตุสาภะเทวตาสาผาคูถามุภาเวนัสธาโสทิผวันตุเตผวันตุสาผังคารังรักขันตุสาภาเทวตาสาผาธรรมามุภาเวนัสธาโสทิผวันตุเตผวันตุสามังคารัง ร,ร,รักขันตุสาพาเทวตาสาพาสังฆาอนุาเวนะสัาโสทีตะวันตุติอาหังสุขิโตโหมิคอยเาพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิจุโขโหมิคอยเาพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหังอาเวโรโหมิคอย้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหารก <Bond> ับพาปัดโชโหมีกอยข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหางอนิโคโหมีก้อยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีตานังก้อยข้าพเจ้ามีความสุกขกายสุขใจรักษาสนิทเพินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนกท์เกิดแก่จ็ตตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุกเธอจะได้มีเวรแก่กันและกันเลย อ้าวพะยาปัชชาหุ่นตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้เบียดยียงขึ้นกันได้กันเลยอานีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความสุขกายสุขใจเลยสุขีอัตานางปริหารันตุตรงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกไปทั้งสิ้นเถิดข้าพะเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงืดีามารดาตรูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับก,กุศลผลนี้เทิด พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมะเมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆาเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆะนุภาเวนะพุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธะนุภาเวนะธรรมะเมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมะนุภาเวนะสังฆาเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆะ ภาเวนะพุทธะเมตัง <highlighted> จิตตังมะมะพุทธะพุทธะสุภาเวนะธรรมะเมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมะสุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆะสุภาเวนะโอมนัโมสีวะโกศิตัสาหังการุณิโกสัพพสสัทนังโอสถะเถถิปมันตังบพัสโสสุริโยจันทังโกมาราปเจวะกัสเชสีมันติโตติเมตโสอรุคาสัมมาณะมินล นาานนนคนเนี่ยอามทนามุทนกคนเนอมีควาสุทคนเรียนจคดีมีใรสาธุ